วันนี้ผมมีคำแนะนำนะครับ คำแนะนำดีๆสำหรับซื้อเครื่องมืออย่างไรนะครับ ให้เหมาะสมกับร้านยางที่เรากำลังจะทำอยู่ ให้เหมาะสมกับร้านที่เรามีนะฮะมีข้อเสนอ ดีๆนะคำแนะนำ3ข้อนะครับ ข้อที่1ครับเครื่องมือที่ดีมีคุณภาพนะครับ เดินเข้ามาข้างในนะครับ เราดูอย่างไรครับว่าเครื่องมืออันนั้นมีคุณภาพหรือไม่ เราดูได้จากว่าบริษัทชั้นนำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก Eagle Store นะครับ Cockpit B-Quik หรือว่า Autobacs Auto Click หรือว่าศูนย์บริการใหญ่ๆเนี่ยเขาใช้เครื่องมืออะไร เราก็เลือกใช้ ยี่ห้อเครื่องมือเหล่านั้น แต่ไม่จำเป็นจะต้องซื้อรุ่นนั้น เพราะว่ารุ่นนั้นน่ะอาจจะมีราคาสูง เราก็เลือกรุ่นต่างๆ ที่มันเหมาะสมนะครับ อันนี้ ข้อที่2นะครับบริการหลังการขายสำคัญ เราต้องดูว่าเครื่องมือที่เราซื้อกับบริษัทนั้นมีบริการหลังการขายที่ดีหรือเปล่า เราดูจากอะไร ดูจากร้านค้า ใกล้บ้านเราที่เขาซื้อเครื่องมือแล้ว มีสาขา1สาขา2แล้วเขาใช้เครื่องมือของใครอยู่ ถ้าเขายังใช้เครื่องมือเดิมอยู่แปลว่าสิ่งเหล่านั้นเป็น บริษัทนั้นมีบริการหลังการขายที่ดีนะครับ3ราคาที่จับต้องได้นะครับ มีราคาไม่แพงจนเกินไปนะครับผมและที่สำคัญมีการผ่อนชำระ มีการแบ่งจ่าย วันนี้ผมพามาที่ร้านแมนการยางครับ ที่จังหวัด นครราชสีมานะครับ ผมจะพามาดูด้านในครับ เดินเข้ามาเลยครับ เครื่องมือที่ซื้อแล้วราคาถูกใช้งานไม่ได้ ซื้อครั้งที่2ต้องแพงวันนี้ผมมีตัวอย่างครับเดินนะ ครับ นี่นะ ตัวอย่างเครื่องมือที่ ราคาถูกซื้อมาแล้วเสียซ่อมยากซ่อมไม่ได้ ไม่มีบริการหลังการขาย ซื้อ ต้องซื้อใหม่ นี่ฮะเป็นเครื่องยี่ห้อของ John Bean นะครับเป็นเครื่อง John Bean อเมริกา ซื้ออีกครั้งหนึ่งกลายเป็นแพงกว่าเก่าฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะตัดสินใจซื้อเครื่องมือแบบไหนอย่างไรเนี่ยศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ตามคำแนะนำที่ผมบอกไป น่าจะมีประโยชน์กับผู้ประกอบการท่านใดที่กำลังจะมองหา ติดต่อมาได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ เรามีคำแนะนำที่ดีๆนะครับ มีแบบ ก่อสร้าง ร้านยางสวยๆหลายแห่งบริษัทเราเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือและสามารถ ขายให้กับศูนย์บริการรถยนต์ชั้นนำและก็ร้านยางใหญ่ๆ สอบถามติดต่อได้ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ